สวัสดีอีกครั้งนะคะ กับสัปดาห์นี้วิชาวิทยาการคำนวณ สัปดาห์นี้เข้าสัปดาห์ที่ 16 แล้วนะคะครูจอยจะมาทบทวนเด็กๆนะคะ2เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะและการออกแบบ และเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครูจอยได้แนะนำในเรื่องของโปรแกรม Scratch แล้วก็ Microbit ไปนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันเด็กๆ เปิดหนังสือตามครูจอยไปด้วยนะคะ หรือว่าฟังไปด้วยก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ครูจอยจะทบทวนในเรื่องของเหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ ก็จะอยู่ตั้งแต่ในหนังสือหน้าที่3เป็นต้นไปนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะก็คือเป็นการนำกฎเกณฑ์นะคะ หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลเพื่อพิจารณาความไปได้ของการแก้ปัญหา ซึ่งครูจอยก็เคยพูดไว้แล้วว่าปัญหาของเรานะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งเราก็ใช้เหตุผลเชิงตรรกะนี่แหละไปแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กน้อย ปัญหาการเรียน ปัญหาการใช้ชีวิตประจำวัน เราจะใช้ตรรกะก็คือวิธีการเป็นลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาทีนี้แนวคิดการแก้ปัญหาเขามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือแนวคิดการทำงาน
ครูขาหน้าที่เท่าไหร่คะ
ได้ยินไหมคะลูก
ครูจอยหน้าที่เท่าไหร่คะ
เปิดตั้งแต่หน้าที่3ตอนนี้ครูมาหน้าที่9แล้วลูก เสียงครูจอยชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
เสียงครูจอยชัดไหม
ชัด
ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อได้ยังลูก ไปได้ยังคะ
ได้เลยค่ะ
ถ้าครูจอยพูดเร็วไปก็เบรกครูจอยบ้างนะลูกนะ เมื่อกี้มันเราถึงเรื่องแนวคิดการแก้ปัญหานะคะ แนวคิดการแก้ปัญหาก็จะแบ่งได้ด้วยกัน3อย่างด้วยกันนะคะตอนนี้เด็กๆเปิดหน้าที่9ดูตามไปด้วยหน้าที่9เปิดหนังสือหน้าที่9นะคะ แนวคิดในการแก้ปัญหาใครมี ดินสอปากกานะคะ วงกลมไว้เลยค่ะ แนวคิดการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ หรือว่ามี สีนะคะ ก็ mark ไว้เลยนะคะ มี marker ก็ mark ไว้เลยนะคะ แนวคิดการแก้ปัญหามีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็คือพิจารณากระบวนการหรือการแก้ปัญหาได้หลายแนวคิดจะช่วยให้เราแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ อย่างเป็นขั้นตอนอันแรกเลย แนวคิดการทำงานแบบลำดับ นะคะ แบบลำดับก็คือเป็นการกำหนดขั้นตอนการทำงานก่อนหลังอย่างชัดเจน เรารู้แล้วว่านี้ต้องทำก่อน ถ้าไม่ทำอันนี้จะทำขั้นตอนต่อไปไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าแบบลำดับนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 ไล่มานะคะ จนงานเนี่ยสำเร็จไปด้วยดี อันนี้ก็คือเขาฟิกไว้เลยแบบลำดับก็คือต้องทำ ลำดับที่1ก่อนหรือว่าลำดับเริ่มแรกก่อนถึงจะไปเริ่มลำดับต่อๆไปได้ อันนี้ชื่อเขาก็บอกตายตัวอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง หากต้องการทำความสะอาดห้องจะสามารถทำได้อย่างไรนะคะ ในการทำความสะอาดห้องเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากบริเวณที่อยู่สูงก่อนใช่ไหมคะ แล้วจึงไล่มาจนถึงบริเวณที่อยู่ต่ำที่สุด อันนี้คือลำดับที่1เราก็เริ่มกวาดหยักไย่ทำความสะอาดตู้เช็ดหน้าต่างทำความสะอาดชั้นวางของนะคะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอน กวาดและถูพื้น จะเห็นว่ามันเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ ชัดเจน หรือนะคะ หรือแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 11 เด็กๆเห็นไหมคะ แบบฝึกหัดหน้า 11 ลำดับการผูกเชือกรองเท้าที่ถูกต้องใช่ไหมคะ เขาก็จะมีลำดับขั้นตอนของเขาอยู่นะคะ ว่าเรียงลำดับเป็น 1 2 3 4 5 ตรงนี้ใครทำไปแล้วบ้างมีไหมคะ แบบฝึกหัด มีบ้างไหมลูก ว่างๆก็ลองเขียนดูนะคะ ส่วนในหน้าที่10นะคะ หน้าที่10ก็จะเป็น ผังการทำงานนะคะของการทำความสะอาดห้อง ซึ่งเป็นผังธรรมดานี่เลยนะคะ เขียนด้วยข้อความก่อนที่เราจะเอาไปลงสู่โปรแกรมนะคะ เสียงครูจอยชัดไหมคะ หรือว่าเสียงอู้อู้ลูก เสียงชัดไหมคะ
ชัดครับ
ชัดค่ะ
ได้ค่ะ
ชัดนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป การทำงานแบบที่2นะคะ ไปที่หน้า12เลยนะคะ เขาเรียกว่าแนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข ใครมี marker ก็ marker ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เอาไว้อ่านสอบได้นะคะ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขก็คือ การทำงานหรือกิจกรรมที่ มีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนดนะคะ ให้ชัดเจนก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ เช่นยกตัวอย่างเช่น การแยกขยะนะคะ การตัดเกรดเนี้ยก็จะมีเงื่อนไขว่าช่วงคะแนนนี้นะคะ ช่วงคะแนน0ถึง50คะแนนได้เกรด1 50ถึง60ได้เกรด2อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า <clears throat> การทำงานแบบมีเงื่อนไขก็คือมีเงื่อนไขเข้ามากำหนดนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์นะคะยกตัวอย่างครูจอยยกตัวอย่างก็คือการแยกขยะ นะคะ ซึ่งขยะมันก็มีหลากหลายชนิดนะคะ มีแก้วน้ำขวดสเปรย์กองเศษไม้กระดาษนะคะ ทีนี้เขามีเงื่อนไขขึ้นมานะคะ เงื่อนไขของเขาตรงนี้ก็คือถังขยะ เขาก็จะมีบอกว่าถังสีเขียวเนี่ยเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ ถังสีเหลืองเนี่ยเป็นรีไซเคิล ถังสีน้ำเงินนะคะ เป็นขยะทั่วไปและถังสีแดงเป็นขยะอันตราย ตรงนี้ก็คือมีเงื่อนไขเข้ามาแล้วนะคะ ว่าเราควรจะทิ้งแบบไหนนะคะ แล้วก็แยกขยะตามถังขยะที่เขากำหนดให้นะคะ ถุงพลาสติกถุงขนมนะคะ หรือว่าขวดสเปรย์เนี่ยก็เป็นขยะอันตรายนะคะ ต่อไป แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ ใครเปิดหนังสือก็ไปที่หน้า 15 แล้วนะคะ ไปที่หน้า 15 แล้ว การทำงานแบบวนซ้ำนะคะ ก็คือการทำงานหรือกิจกรรมที่มีลักษณะเดียวกันหลายๆครั้งนะคะ จนกระทั่งได้ผลลัพธ์ อันนี้ในช่วงสัปดาห์ต้นๆนะคะครูจอยก็ได้สอนไปแล้วนะคะ สอนไปแล้วเป็นคลิปการสอนนะคะ บางคนก็ทำงานส่งครูจอยมาแล้วด้วยนะคะ หลายคนก็ยังไม่ได้ทำนะคะ แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำก็คือทำหลายๆครั้งนะคะ ก็คือแบบเดิมนั่นแหละทำหลายๆครั้งนะคะ ซึ่งมีการกำหนดจำนวนครั้งที่แน่นอน หรือไม่แน่นอนก็ได้นะคะ แบ่งออกเป็นย่อยๆอีก2อย่างนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างการทำงานวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอน เช่นการวิ่งนะคะ การวิ่ง ก็คือเริ่มต้นวิ่ง1รอบ2รอบ3รอบแล้วก็หยุดวิ่ง อันนี้ก็คือการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอน คือรู้แล้วล่ะว่าคุณครูบอกว่าเด็กๆไปวิ่งรอบสนาม3รอบ รู้แล้วนะคะ แล้วก็คือหยุดวิ่งนะคะ เด็กๆลองยกตัวอย่างให้ครูจอยอีกสักหนึ่งตัวอย่างสิคะ การทำงานแบบวนซ้ำแบบมีจำนวนครั้งที่แน่นอน อะไรอีกลองยกตัวอย่างให้ครูจอยสัก1-2ตัวอย่างสิคะ ในชีวิตประจำวันเด็กๆมีไหมลูก มีไหมคะ ยังอยู่กับครูจอยไหมคะ วรพิชชา ช่วยครูตอบใช่ป่ะลูก
หายใจครับครู
อ๋อ อะไรยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างสิลูกการทำงานวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอน
การหุงข้าวค่ะ
การหุงข้าวใช่ไหมคะ ก็คือ เช่นยังไงการหุงข้าวก็คือการซาวน้ำซาวข้าวใช่ไหมลูกคุณแม่บอกว่าซาวข้าวสองครั้งก็คือเริ่มต้นก็คือตักข้าวใส่หม้อแล้วก็ซาวน้ำสองครั้งแล้วก็ไปหุงใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมเช่นอะไรอีก อะไรได้อีกคะ การท่องสูตรคูณได้ไหม เด็กๆว่าได้ไหมคะ ยกตัวอย่างการท่องสูตรคูณที่คุณครูเขากำหนดว่า ท่องสูตรคูณแม่แปดสองรอบถ้าคุณครูเขากำหนดโจทย์มาให้แบบนี้นะคะก็จะเป็นการทำงานวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอนหรือว่าการเดิน คุณครูบอกว่าลงโทษด้วยการเดินรอบ โรงเรียนสองรอบแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือการทำงานวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอนนะคะ <coughs> นี่ก็คือ <coughs> การนำเสนอโดยการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ ต่อไปกระบวนการนะคะ แบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนครูจอยยกตัวอย่างการอาบน้ำนะคะก็คือเริ่มต้นใช้ขันตักน้ำครั้งที่หนึ่งนะคะครั้งที่สองนะคะหรือไปจนกว่าฟองสบู่นะคะหมด นะคะแล้วก็ถึงจะหยุดอาบน้ำ ตรงนี้เขาเรียกว่าการวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอน หรืออีกหนึ่งตัวอย่างอะไรดี การล้างจานได้ไหมลูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
การล้างจานก็คือเริ่มต้นก็คือล้างจานด้วย น้ำยาล้างจานเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดทีนี้ ในส่วนตรงนั้นแหละเราก็จะรู้ว่ากี่ครั้งเรากำหนดไม่ได้เพราะว่าอาจจะใส่ น้ำยาล้างจานเยอะอย่างเงี้ยการล้างด้วยน้ำเปล่าอาจจะ2ครั้ง3ครั้งนะคะการซักผ้าก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะกี่ครั้งถึงจะเสร็จ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ใช้ขันน้ำตักอันนี้ก็คือแบบวนซ้ำแบบไม่แน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอีกหนึ่งตัวอย่างอันนี้ปัญหาชวนคิดนะคะ โจทย์บอกว่าหากนักเรียนต้องการเดินทางไปธนาคารแต่ธนาคารเขา ปิด นะคะต้องไปให้ทัน 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3ธนาคารเขาจะปิดแต่ตอนนี้เวลาบ่าย 2:30ควรเดินทางด้วยวิธีใดโดยเงื่อนไขก็คือรถยนต์ใช้เวลา 40 นาทีรถจักรยานยนต์ใช้เวลา 15 นาที เด็กๆว่าแบบไหนคะ ให้เวลาคิดช่วยคิดหน่อยสิ
รถจักรยานยนต์ครับ
จักรยานยนต์ค่ะ
จักรยานยนต์
เพื่อนบอกว่ามองด้วยตาเปล่า
จักรยาน
จักรยานยนต์
ก็รู้เลยนะว่าใช้รถจักรยานยนต์นะคะ ถ้ามองดูแบบเรามองดูลักษณะภายนอกก็คือความคล่องแคล่วของรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ การจอดการเดินทางอะไรเงี้ยมันจะขนาดเล็กแล้วก็เวลาหาที่จอดรถก็ยากแต่รถยนต์นะคะรถยนต์ก็คือสะดวกสบายวิ่งเร็ววิ่งไกลได้
แล้วก็เปิดไฟแล้วก็ โอ้ยอะไรเนี่ย
แต่เวลาจอดหรือหาที่จอดอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากอาจจะเสียเวลาได้นี่คือเรามองลักษณะภายนอก
ปิดไฟนี่ ปิดให้แน่นสิ
ทีนี้ถ้าเรามาดูนะคะตรงนี้นะคะรถยนต์เขาบอกว่าใช้เวลา 40 นาทีนะคะก็จะถึงที่เวลา 15:10 น.ใช่ไหมคะ 15:10 น.ถ้ารถจักรยานยนต์นะคะรถจักรยานยนต์นะคะ
อ่ะจริงๆไอ้เสียงครูไม่พูดดัง
ใช้เวลา 15 นาทีก็จะถึงเวลาที่ 12:45 น.
เรียนครูเปิดเพลง
ฉะนั้นเพื่อนบอกว่ารถจักรยานยนต์ถึงกว่า
เพลงขนาดแค่
นะคะ
ไม่ถึงครึ่งนี่
ข้อต่อไปนี่ชวนคิด เด็กๆคิดเลยค่ะ ปัญหาชวนคิด อันนี้จะเป็นการสร้างทางเลือกนะคะ เป็นการสร้างทางเลือก ให้เด็กๆบอกว่าใครมาจากจังหวัดอะไรบ้าง
อัน
ลองคิดสิ
หนึ่งส้มใช้เวลาเดินทาง12 ชั่วโมงเอก เดิน ออกเดินทาง10 โมง แต่ละคนเดินทางด้วยภาชนะที่ไม่ซ้ำกัน มาจากตรัง เลือก ยัง จะต้องเดินทาง
อ่านได้ไหมคะ
แต่
ใครได้คำตอบแล้วมีไหมเอ่ย เอกส้มและใบบัวนะคะเอกส้มและใบบัว มีไหมลูกใครได้คำตอบแล้วบ้าง
ส้มมาจากตรัง เอกมาจากเชียงใหม่ แล้วเขาถามว่าอะไรวะ
ถามว่าใครมาจากจังหวัดไหนบ้าง
ส้มอยู่ตรัง เอกอุบลราชธานีหรือเปล่า
ส้มอยู่ตรังเพื่อนบอกว่า ส้มอยู่ที่ตรัง แล้วก็เอกอยู่ที่ไหนนะลูก
อุบลราช
เชียงใหม่
เอกอยู่อุบล แล้วก็ใบบัวอยู่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ใครได้นอกเหนือจากนี้ไหมคะ มีไหม มีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันซินะคะ เงื่อนไขเขามีว่าส้มใช้เวลาเดินทาง 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง เด็กๆจะเห็นว่า 12 ชั่วโมงก็คือมาจากจังหวัดตรัง มาจากจังหวัดเชียงใหม่ และมาจากอุบลราชธานีใช่ไหมคะฉะนั้นส้มสามารถอยู่ได้ทั้งหมด 3 จังหวัด นี่คือเงื่อนไขข้อที่ 1 ต่อไปเงื่อนไขข้อที่ 2 นะคะ เอกออกเดินทางเวลา 10 นาฬิกา เอกออกเดินทางเวลา 10 นาฬิกา นะคะ 10 นาฬิกา แต่ว่าต้องถึงก่อน 21 ใช่ไหมคะ 21 ก็คือเข็มนาฬิกาวนมาอีกรอบคือเอกใช้เวลาทั้งหมด 11 ชั่วโมง ซึ่งเราดูแล้วนะคะ ถ้าใช้เวลา 11 ชั่วโมงนะคะ ความเป็นไปได้ก็คือเอกต้องมาจากจังหวัดอะไรลูก ที่ไม่เกิน 11 ชั่วโมง
เชียงใหม่
ไม่เกิน 11 ชั่วโมงลูก
ราชธานี
อุบล
อุบลราชธานีนะคะ ถ้าเชียงใหม่เขาเกินไป 5 นาทีนะคะ ฉะนั้นเอกก็มาจากจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้คือแน่นอนละ รู้ว่าเอกมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีละ แต่เขาบอกว่าทั้ง3คนต้องอยู่คนละจังหวัดนะคะ แล้วก็ยานพาหนะเนี่ยต้องใช้คนละอย่างกัน ฉะนั้นส้ม จะใช้รถยนต์ส่วนตัวได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเอกเขาใช้นะคะ แล้วก็ส้มนะคะ จะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าเอกเขามาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ฉะนั้นก็ตัดส้มออกไป ทีนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะคะ อีกหนึ่งคนก็คือใบบัว แล้วก็เขาก็บอกว่าข้อที่3เขาบอกว่าแต่ละคนเดินทางด้วยยานพาหนะที่ไม่ซ้ำกัน ไม่ซ้ำกัน ตอนนี้เอกเขาเดินทางด้วยรถยนต์ มาจากจังหวัดอุบลราชธานี ส้มแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เดินทางมาจาก จังหวัดเชียงใหม่โดยรถประจำทาง ฉะนั้นใบบัวออกเดินทางเวลาใดเพื่อให้ถึงกทมพอดี ก็คือที่ 16 ชั่วโมง 40 นาที นะคะ คำตอบก็คือใบบัวเดินทางมาจากตรังนะคะการคิดปัญหาแบบนี้ถ้ามีโจทย์แบบนี้นะคะครูจอยบอกได้เลยว่านะคะมีอยู่ในข้อสอบ O-NET ด้วยซึ่งถ้ามีโจทย์มานะคะแบบนี้ครูจอยแนะนำว่าเด็กๆควรจะทำเป็นในรูปของตารางแล้วเราก็ขจัดทิ้งนะคะหรือว่าสร้างทางเลือกแบบนี้เด็กๆจะทำข้อสอบได้ไวมากถ้าเด็กๆเขียนเป็นความเรียงหรือว่าขีดค่าในโจทย์เลยนะคะการหาคำตอบมันอาจจะผิดพลาดได้นะคะในข้อสอบ O-NET นะคะหรือว่าข้อสอบทั่วไปตอนนี้มีเยอะนะคะแบบนี้ ข้อสอบแนวของวิชาวิทยาการคำนวณนะคะเด็กๆก็รู้จักแนวคิดไว้ด้วยนะคะ ต่อไปสัปดาห์ที่แล้วครูจอยพูดในเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch นะคะภาษา Scratch เด็กๆเปิดหนังสือนะคะเปิดหนังสือไปด้วยเลยนะคะ ด้วย โปรแกรมภาษา Scratch เริ่มต้นตั้งแต่หน้า 23 นะคะหน้า 23หน้า 23 นะคะเด็กๆเอา marker mark ไว้ที่ข้อ 1 เลยหรือว่ามีปากกาหรือดอกจันนะคะ mark ไว้เลยนะคะว่าสำคัญนะคะก็คือการออกแบบโปรแกรมนะคะเป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมอย่างเป็นลำดับขั้นตอนซึ่งสามารถทำได้ทั้งการเขียนข้อความและเขียนผังงานนะคะซึ่งการเขียนผังงานวันนั้นครูจอยได้ให้เด็กๆดูแล้วนะคะที่มีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดนะคะเด็กๆเปิดมาที่หน้า 25 มาร์กไว้ด้วยนะคะการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะคะตรงนี้ดูรายละเอียดไปด้วยนะคะ ต่อไปหน้า 28 ทันไหมคะ ทันไหมลูก วงกลมทันไหมคะ หน้า 28 นะคะจะเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch นะคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะได้เรียนไปเบื้องต้นแล้วและหลายคนก็ลองไปทดสอบทำแล้วนะคะ เด็กๆ marker ไว้ด้วยนะคะ marker หรือว่าทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะคะข้อ 2 ใหญ่หน้า 28 นะคะการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch ก็คือ การ เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะคะที่มีคำสั่งควบคุมนะคะให้ทำงานโดยเน้นในรูปของชุดคำสั่งและบล็อกคำสั่งนะคะขีดเส้นใต้บรรทัดสุดท้ายไว้ด้วยนะคะอันนี้สำคัญนะคะ มันมีอีกหลายโปรแกรมนะลูกแต่ที่มันง่ายๆนะคะเบื้องต้นสำหรับเด็กประถมปลายป.4 5 6 ก็จะเป็นในเรื่องของภาษา Scratch หรือว่าโปรแกรม Scratch นะคะแล้วมันก็จะมีอีกหลายตัวนะคะเช่น Python เนี่ย Python ก็จะเป็นของพี่มัธยมนะคะที่สร้างแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ วันนั้นนะคะสัปดาห์ที่แล้วครูจอยได้พูดไปแล้วนะคะการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะคะเปิดตามนะคะไปที่หน้า33เป็นต้นไปนะคะ33ไปจนถึงหน้า38นะคะการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะคะก็ซึ่งสืบเนื่องมาจากนะคะการแก้ไขปัญหาแบบวนซ้ำในบล็อกคำสั่งเขาก็จะมี3ตัวหลักๆนะคะก็คือ forever นะคะทำซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดก็คือให้โปรแกรมวิ่งอยู่นั่นแหละนะคะจะให้เขาพูดคำว่าสวัสดีสวัสดีมันก็จะขึ้นอยู่นั่นแหละคือ พูดซ้ำตลอดนะคะหรือว่า2ทำซ้ำตามจำนวนรอบที่กำหนดนะคะเช่นให้พูดคำว่านะคะ repeat 10 ครั้งให้พูดคำว่าสวัสดีแล้วก็ลากบล็อกคำว่าสวัสดีมาใส่ตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ข้อที่3นะคะการทำซ้ำนะคะจนกระทั่งมีเงื่อนไขสั่งให้หยุดนะคะสั่งให้หยุดก็คือมีเงื่อนไขมาบอกว่า ถ้าตัวเลขนับถึง10แล้วคือให้พูดคำว่า สวัสดีหรือว่าจบการทำงานอันนี้ก็คือมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เงื่อนไข if then else นะคะ if then else ก็คือมีเงื่อนไขเข้ามาว่าถ้าฝนตก ฉัน จะอยู่ที่บ้านนะคะหรือว่าถ้าฝนไม่ตกฉันจะไปเที่ยวตลาดนะคะอันนี้ก็คือมีเงื่อนไขนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะจ๊ะ ตรงนี้เด็กๆอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะเพราะว่า มัน รายละเอียดมันลึกซึ้งนะคะเพราะปกติอย่างครูจอยอบรมมาวันนั้นครูจอยอบรม7วันนะคะในเรื่องของโปรแกรม Scratch อย่างเดียวเนี่ยนะคะ7วันเต็มๆนะคะตั้งแต่8โมงถึง2ทุ่มนะคะ7วัน ก็ยัง มีเนื้อหาที่ต้องเพิ่มเติมอีกเยอะนะคะแต่อันนี้เด็กๆนะคะเด็กประถมปลายครูจอยก็สรุปย่อให้รู้คร่าวๆแล้วก็ เด็กๆก็ไปต่อยอดด้วยการไปฝึกปฏิบัตินะคะเพราะว่า ยุค5G 4G เนี่ยเทคโนโลยีมันสำคัญแล้วก็พวกโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆนะคะมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเราเยอะนะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูจอยได้ยกตัวอย่างใช่ไหมคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขเห็นไหมคะมี if นะคะถ้า then แล้วนะคะ else ก็คือมิฉะนั้น ก็คือการใส่ตัวเลขผลคูณเข้าไปนะคะถ้าถูกต้องก็ให้พูดถูกถ้าผิดก็ให้พูดผิดนะคะอันนี้ สัปดาห์ที่แล้วได้ให้เด็กๆได้ดูโปรแกรมนะคะแล้วก็มี อยู่หนึ่งตัวที่ยังค้างคากันอยู่นะคะ สัปดาห์นี้ครูจอยก็ทบทวนให้ประมาณนี้นะคะในแบบทดสอบแบบประเมินความรู้นะคะเด็กๆสามารถดูในหนังสือนะคะในหนังสือบทที่1บทที่2นี้แหละนะคะสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้หรือว่าใครมีหนังสืออื่นนะคะใครที่เป็นชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะเขาก็จะมีหนังสือด้วยนะคะหนังสือแบบนี้นะคะ หนังสือแบบนี้ Scratch นะคะซึ่งก็จะมีบล็อกคำสั่งอะไรมากมายถามว่าทำไมต้องเรียนรู้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้มันต่อยอดนะคะใครที่บอกว่าหนูอยากเป็นวิศวะนะคะหนูอยากไปเรียนต่อสูงๆไอ้พวกวิชาเหล่านี้ตอนนี้มันเข้ามามีบทบาทกับเด็กๆมากนะคะเพราะว่าเขารวมศาสตร์ไว้ด้วยกันในหลายศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของการคิดคำนวณนะคะทักษะการใช้ภาษานะคะ เขารวมไว้ด้วยกันแล้วก็ประมวลผลออกมานะคะ สัปดาห์นี้ครูจอยไม่มีอะไรมากนะคะทบทวนให้เด็กๆแค่นี้ ใครมีอะไร สอบถามเพิ่มเติมมีไหมคะ มีไหมลูก แล้วก็ งานนะคะงาน ครูจอยจะส่งแบบทดสอบ Google Form ให้เด็กๆ5ข้อนะคะซึ่งเนื้อหาก็ง่ายๆซึ่งที่ครูจอยอธิบายไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ นักเรียนคนใดที่ไม่เคยทำส่งครูจอยเลยนะคะ นี่ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ก็จะมีคะแนนขึ้นมาส่วนนักเรียนที่ทำดีมาตลอดนะคะเด็กๆก็จะได้คะแนนเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆเดี๋ยวครูจอยส่งลิงก์ไปนะคะในห้องไลน์แล้วก็ส่งมาด้วยครูจอยก็จะเช็คตอนเย็นนะคะของทุกวันนะคะแล้วก็จะส่งเข้าไปในไลน์ห้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครมีอะไรสงสัยไหมคะลูก
Google Form นี้แบบเขียนหรือแบบ พูดนะครับแบบ เรื่อง
Google Form รอบนี้เป็นคำตอบตอบสั้นค่ะเป็นตอบสั้นนะคะมีโจทย์มาให้มีตัวอย่างมาให้และให้เด็กๆพิมพ์ตอบนะคะ ไม่ยากลูก5ข้อง่ายๆ5ข้อง่ายๆก็มาจากที่คุณครูทบทวนให้เมื่อสักครู่นะคะส่วนในแบบวัดประเมินใครมีอะไรสงสัยไหมลูก มีไหมคะ ในแบบวัดประเมินใครมีอะไรสงสัยไหม ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีสัปดาห์นี้ครูจอยก็ ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ